วันธนาชอบกินหมี่กะทิ ขนมจีนจะไม่ชอบเท่าตัวนี้เนาะนี่วันธนาชอบกินหมี่กะทิ ขนมจีนจะไม่ชอบเท่าตัวนี้เนาะ ฝากรับชมคลิปวันธนาพากินพาเที่ยวให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ วันธนาจะได้มีกำลังใจทำ ขอบคุณค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ชอบ คุณแม่ก็ไม่ทาน การกินสิคะว่าอร่อยไม่อร่อย กลับบ้านก็เลยได้หมี่กะทิมากินที่บ้าน ซื้อมาจากตลาดนะคะ นี่กะหล่ำซอย หัวปีซอย แล้วก็มี พริกทอด มี ใบโหระพา ใบสะระ มีกะทิก็จะมี เครื่องเคียงก็จะมี หัวปลีนะคะทุกคนเนาะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูจาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาจ้า วันธนามาพามากิน ตลาดแต่เช้ามืด ไปหาเพื่อนด้วย นัดเจอกับเพื่อนแล้วก็เลย ไปเดินตลาดกัน คุณแม่เป็นคนทำหมี่กะทิอร่อยค่ะ แต่ว่า ท่านบอกไม่ทำยุ่งยาก เมื่อก่อนก็จะ ได้กินเพราะฝีมือ ขอบคุณค่ะ เราจะโตไปด้วยกันค่ะ ฝากรับชมคลิปวันธนาพากินพาเที่ยวให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ วันธนาจะได้มีกำลังใจทำ คนกำลังกินก็มายืนถามเนาะ การกินสิคะว่าอร่อยไม่อร่อย คุณแม่เป็นคนทำหมี่กะทิอร่อยค่ะ แต่ว่า ท่านบอกไม่ทำเนาะยุ่งยาก เมื่อก่อนก็จะ ได้กินเพราะฝีมือชอบ คุณแม่ก็ไม่ทาน คลิปออกมาสู่เพื่อนๆได้ชมได้ดูเนาะ ฝากด้วยนะคะ คนกำลังกินก็มายืนถามเนาะ คุณแม่ทำให้กิน เอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย อร่อย กลับบ้านก็เลยได้หมี่กะทิมากินที่บ้าน ซื้อมาจากตลาดนะคะ นี่ตลาดแต่เช้ามืด ไปหาเพื่อนด้วย นัดเจอกับเพื่อนแล้วก็เลย ไปเดินตลาดกัน ชอบ คุณแม่ก็ไม่ทาน ฝากรับชมคลิปวันธนาพากินพาเที่ยวให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ วันธนาจะได้มีกำลังใจทำ ถ้าเป็นให้เลือกกินนะ ถ้าเป็นเรื่อง พวกแบบมีมีเส้นๆนี่ ถ้าเป็นให้เลือกกินนะ ถ้าเป็นเรื่อง พวกแบบมีมีเส้นๆนี่หมี่กะทิ ไปตลาดมาค่ะทุกคน นี่แหละอาหารเช้าวันนี้ ออกไป ถ้าเป็นให้เลือกกินนะ ถ้าเป็นเรื่อง พวกแบบมีมีเส้นๆ อร่อย ไม่อร่อยก็ดูจากตลาดแต่เช้ามืด ไปหาเพื่อนด้วย นัดเจอกับเพื่อนแล้วก็เลย ไปเดินตลาดกัน การกินสิคะว่าอร่อยไม่อร่อย และแหน่ต้น ใส่รวมกันเข้าไป ก็จะอร่อยได้รสชาติ ชอบ คุณแม่ก็ไม่ทาน ฝากรับชมคลิปวันธนาพากินพาเที่ยวให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ วันธนาจะได้มีกำลังใจทำ ไม่ได้ทำเอง กินหมี่กะทิ ไปตลาดมาค่ะทุกคน นี่แหละอาหารเช้าวันนี้ ออกไปแต่แหน่ต้น ใส่รวมกันเข้าไป ก็จะอร่อยได้รสชาติ การกินสิคะว่าอร่อยไม่อร่อย ตลาดแต่เช้ามืด ไปหาเพื่อนด้วย นัดเจอกับเพื่อนแล้วก็เลยไปเดินตลาดกัน มีกะทิก็จะมีเครื่องเคียงก็จะมีหัวปลีนะคะทุกคนเนาะ นี่วันธนาชอบกินหมี่กะทิ ขนมจีนจะไม่ชอบเท่าตัวนี้เนาะ คุณแม่ทำให้กิน เอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ยอร่อย กินหมี่กะทิ ไปตลาดมาค่ะทุกคน นี่แหละอาหารเช้าวันนี้ ออกไปคุณแม่เป็นคนทำหมี่กะทิอร่อยค่ะ แต่ว่าท่านบอกไม่ทำเนาะ ยุ่งยาก เมื่อก่อนก็จะได้กินเพราะฝีมือหมี่กะทิ ไปตลาดมาค่ะทุกคน นี่แหละอาหารเช้าวันนี้ ออกไปที่วันธนาชอบกินหมี่กะทิ ขนมจีนจะไม่ชอบเท่าตัวนี้เนาะ และแหน่ต้น ใส่รวมกันเข้าไป ก็จะอร่อยได้รสชาติ การกินสิคะว่าอร่อยไม่อร่อย ฝากรับชมคลิปวันธนาพากินพาเที่ยวให้จบด้วยนะคะ ชมผู้สนับสนุนให้วันธนาด้วยค่ะ วันธนาจะได้มีกำลังใจทำ